สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านนะคะ ตอนนี้นะคะพี่นัทก็อยู่หลังบ้านนะคะฝนมามืดเช่นเดิมนะคะ เราได้ยินเสียงนะคะ ว้าวนะคะฝนจะตกอีกแล้วนะคะ เราได้ยินเสียงนะคะ ฮึมๆนะคะ เสียงรถมอเตอร์ไซค์นะคะ กลุ่มนะคะรถมอเตอร์ไซค์ค่ะ นะคะ ไม่รู้นะคะพี่เขามาจากไหนนะคะ เป็นรถนะคะที่หน้าตาเหมือนกันหมดนะคะ FC นะคะหน้าตากันเหมือนกันหมดทุกคัน แต่ละคันนะคะสวยมากนะคะ ว้าวนะคะ สวยมาก สวัสดีค่ะไปทางไหนค่ะ จะไปไหนคะ
อ๋อพออยู่แกงนางนี่แล้วก็บ้านเป็นตะปูทักปูไปทางผี
ไปทางพี่ค่ะค่ะ นะคะ นี่นะคะ FC ทุกท่านนะคะเป็นรถนะคะ เสือพาไปก็สนใจนะคะ
ก็อยากได้นะครับ
เพื่อนนะคะ พี่คะรุ่นนี้เขาเรียกว่าอะไรคะเนี่ย
เขาคุยโทรศัพท์อยู่
อ๋อเขาคุยโทรศัพท์อยู่เหรอเสือโอ้ยเราส่องรถเขานะคะ พี่ผู้หญิงคะขอโทษนะคะอ่ะเขาคุยโทรศัพท์ค่ะ พี่คะสวัสดีค่ะ
สีมันสวยมาก
รถอย่างนี้เขาเรียกว่ารถรุ่นไหนคะพี่
ฟอร์ซ่าครับ
ปอซ่า
เป็นของยามาฮ่าครับ
อ๋อ
ฟอร์ซ่าฮอนด้าฟอร์ซ่า
ปอซ่านะคะ อันนี้มันเป็นคาราวานของรถรุ่นนี้เลยหรือเปล่าคะพี่
เสือไอเสียก็สายลุง
อ๋อนะคะ
ฟอร์ซ่า
มาจากไหนคะพี่
มาจากสารคามครับ
250
ฮะ
มหาสารคาม
สารคาม
อ๋อมหาสารคามนะคะ
โอ้ตัวนี้เกียร์สวยมากนะฮะโอ้
นะคะนี่ตัวนี้สวยมากนะคะ
โหสวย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 นี่นะผม
พี่
ฟอร์ซ่า300
มันหนักเหมือนไอ้นี่ไหมคะ chopper อะไรอย่างนี้ไหม
หนัก187 กิโล
อ๋อโอเคค่ะ โอ้ตกลงนะคะว้าวนะคะแต่ละคันว้าว โอ้ยนะคะ น้ำลายไหลนะคะเราน้ำลายไหล FC นะคะน้ำลายไหล นะคะ โอ้ยนะคะสวัสดีค่ะ ถ่ายได้ปะค่ะถ่ายไปแล้ว นะคะ นะคะ
1 2 3
นะคะ
5 7 8 9
ทั้งหมดกี่คัน
11
ทั้งหมดกี่คัน
12 13 13 ครับ
ทั้งหมดกี่คัน13คันนะคะ
13 คันนะครับ
13 คันนะคะ
เป็นนักท่องเที่ยวนะครับ
ถึงไปไหนไปด้วยกัน
นะ
เป็น
โอ้นี่นะคะพี่ขอถ่ายโลโก้ชมรมได้ไหมคะ
ได้ครับ
นี่นะคะเขาจะเป็นชมรมเขานะคะ นี่นะคะ
รถสกูตเตอร์ครับ
ฮะ
เตอร์กี่ซีซีครับ
ค่ะ
300 300 ซีซีขึ้นไปเนาะครับ
ค่ะ
มาจากไหนครับ
โอ้
อันนี้มาจากปทุมธานีครับ อันนั้นมาจากสมุทรปราการ
โอ้โหไกลมากเลย
โอ้โห นะคะ
ครับผม
ใคร
อันนี้มากับโควิดเฮ้ย
ฮะ นะคะแม่คำสายสนใจจะซ้อนเข้าไปสักคันไหม
ซ้อนได้ไหมซ้อนได้ผม
โอ๊ย
ฮะ
สักคันไหม
แม่หัวใจวายแล้วแม่ แม่กลัวมันใหญ่ลูก
นะคะ นะคะ ป๊าดนะคะ จะไปแล้วบอกค่ะพี่
ไปแล้วครับ
หนูยังไม่8 นาทีเลยค่ะ
เหรอ
คลิป หนูออกมาทีหลัง
ถ้าไปแล้วก็ถึงบ้านแม่เลี้ยวจะไปเต่างอยก็เลี้ยวก็มีห้องน้ำ
อย่าเพิ่งไป ใจเย็น
อ๋อ
ให้แขกอยู่นะคะที่
ครับแม่
ตรงที่มันมีแท่งน้ำอยู่
พี่จุดมุ่งหมายพี่จะไปไหนกัน
แล้วก็ เข้าได้
อันนี้
จะเดินทางไปไหนต่อคะ
ไปทำบุญตั้งแต่ อะไรนะวัดภูกุ้มข้าว
เออ
ไปมุกดาหาร แล้วก็ ลัดมาเส้นนี้ไปออกเต่างอยก็ ภูมโนลม
อ๋อไปภูมโนลม
ที่สกลเลยไหมคะ
เขาไปภูมโนลม
ไม่ครับไม่เขา ไม่ได้เข้า จะมีรถ service อีกคันหนึ่งเป็นรถเก๋งรถตู้ตามหลังมา
อ๋อจะมีรถตามมาด้วยใช่ไหมคะ
อันนี้ให้ดู
อ๋อนะคะ นี่นะคะ ป๊าดอันนี้ของพี่เหรอคะคันนี้
แล้วมันมีอีก อันนี้จุดนี้มีหลายกว่านี้อีก
นายโพธินายสมควรเปลี่ยนรถเป็นแบบนี้ได้แล้วนะนายโพธิ
สมัยนี้เลย
แบบในโพธิเนี่ยดีแล้วถ้าแบบนี้มันจะไม่เหมาะเพราะเราไม่ได้ไปเที่ยวไหน
พี่นี่กินน้ำมันเยอะไหมคะ กินน้ำมันเยอะไหมคะ
ดีนะลูกนะ
เต็มถังก็ประมาณ300-400 โล
อ๋อเต็มถังนี่กี่บาทคะพี่
ก็ ประมาณค่าน้ำมันมันปกติมันก็ อยู่ประมาณ200 กว่าบาท
โอ้ถูกเนาะ ถูกมากนะคะคาราวานนะคะ FC ไปแล้วค่ะนะคะ ไปแล้วนะคะ นะคะ
ไปทางไหนต่อครับเนี่ย
ไปภูมโนลม
ไปภูมโนรม
ไปภูมโนรม
มาหวยกันไหมเนี่ย
นะคะ
อ๋อมีค่ะ
อะไร
มาเอาหวยบอก
ฮะมาเอาหวยเหรอเอาไปเลย นะคะ1 ถึง 10ค่ะ
ได้มาจากอะไรนะพี่3 ตัวเมื่อเช้าเนี่ย ได้มา3 ตัวไหมครับท่านนี่ครบ6 ตัวอยู่
ฮะ
ว่าเดียวนี่ครบ6 ตัวเลยไหม
พี่ได้มากี่ตัวนะ
เมื่อเช้าเราแวะจากไหนมานะ
นี่นะคะฝนก็กำลังจะมานะคะ
วัดภูคุ้มข้าว ได้ยินว่าใครได้มา3 ตัวนี่แหละ
พี่ไปเร็วๆเลยฝนมาแล้วค่ะนะคะ
บอกได้ไหม
มืดมาแล้ว ผมไม่รู้ว่าใครได้เขาพูดกันไม่รู้จริงไหม
นะคะฝนมืดมาแล้วนะคะ นะคะ
นะครับ
อันนี้ เดินทางปลอดภัยนะคะพี่อันนี้สตาร์ทมือทั้งหมดใช่ไหมคะ สนใจจะไปด้วยให้ไปไหม
FC ถามว่ามีคนซ้อนท้ายหรือยังครับ
ฮะ
ยังไม่มีครับ แมงเขายังไม่มี
นะคะโอ้คันนี้สวยคันนี้สวย คันนู้นสวยนะคันนู้นสวย ไป2 คันนะคะไปแล้วค่ะ นะคะ
ครับ
ครับสวัสดีครับเดินทางปลอดภัยเสือ bye bye หน่อยเร็วเสือ bye bye นะคะครับ bye bye ครับ นะคะ นะคะ
ไปแล้ว
bye bye ไปแล้วนะคะไปแล้วค่ะนู่นนะคะไปสอบครับบ๊ายบายครับ นะคะเอาเสือเร็วสามล้อเรา สามล้อเราอยู่ไหน
จักรยานไฟฟ้าเราตามไป
สามล้อเราตามไปเร็วเสือไปเอาสามล้อเราตามไปนะคะ FC
โอ้ฟ้า นะฮะ
ป๊าดนะคะ
ฝนจะตกนะมืดแล้ว
ฝนมามืดเลยนะคะ FC เนาะ นะคะฝนมามืดเลยนะคะ ก็บริเวณบ้านนะคะ FC ก็เด็กๆนะคะก็อยู่ในบ้านนะคะ ฝนก็มามืดเลยนะคะ FC เนาะ ลุงจิมหายไปไหน ใครเห็นลุงจิมบ้างนะคะ FC ฝนมามืดเลย นะคะฝน นะคะฝนมามืดเลยนะคะตอนนี้ช่างนะคะ ก็นะคะทำการนะคะ ทำหลังบ้านนะคะเดี๋ยวเราจะจบนะคะจบด้วยคันนี้ FC เราจบด้วยคันนี้คันนี้ตามเขาทันไหมเนี่ยไปเร็วๆตามเขา ทันไหมเนี่ยเร็วๆ
น้องเบนก่อน
ไปเร็วๆนะคะอ้าวนะคะคลิปนี้นะคะ ไปแล้วค่ะไปแล้วค่ะนะคะ บ๊ายนะคะ ใครเห็นลุงจิมมั่ง เดี๋ยว
ลุงจิมอยู่ในห้องมั้งคะ
อ๋อหลับอยู่บ่ไม่ไปทางอื่นแล้ว นะคะย่อแงนขึ้นไปดูอะไรนู่น
โอ้มาละ
เป็นไงอ้อทำไมเมื่อกี้อ้อไม่ตามเขาไป
ไม่หนูตามเขาไม่ทันหรอก
ทำไมล่ะ
หนูไม่ชอบรถยี่ห้อนี้
แล้วหนูชอบอะไรอ่ะ
หนูชอบบิ๊กไบค์
โอ้หนูชอบบิ๊กไบค์
ค่ะ
อ่ะจบคลิปให้หน่อย8 นาทีแล้วอ่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอลำคู่ขวัญนะคะอย่าลืม
เอ้ยบอแมนบอแมน
อ๋อเหรอคะอ๋อไม่ใช่เหรอคะก็อย่าลืมสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ชามาดี้พีชผ่านช่องนัท
ช่องพี่นัท Channel
Channel นะคะทุกคนผลิตภัณฑ์ชามาดี้พีชเป็นผลิตภัณฑ์คู่คนไทยนะคะชาไทยไม่แพ้ชาชาติใดในโลกขอให้ดื่มกันเยอะๆเลยนะจ๊ะ
ค่ะค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
นี่เบอร์โทรสั่งซื้อค่ะเบอร์โทรสั่งซื้อค่ะ
เบอร์โทรสั่งซื้อเบอร์โทรสั่งซื้อเบอร์นี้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 นะคะฝากอุดหนุนด้วยนะคะ FC ทุกท่านนะคะขอบคุณครับสวัสดีครับ